ให้ทุกคนเปิด เว็บไซต์ YouTube ล็อกอินด้วยอีเมลของตนเองด้วยบัญชี Gmail หรือ RMUTP คลิกที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือแล้วคลิกที่เมนูสร้างช่องจะมี pop-up ขึ้นมาคลิกที่เริ่มต้นใช้งาน การเลือกวิธีการสร้างช่องมี 2 แบบ อย่างแรกเลยก็คือด้านซ้ายมือใช้ชื่อของคุณก็คือมันจะเอาชื่อในโปรไฟล์ของเราเนี่ยไปสร้างเป็นช่องให้อัตโนมัติ ถ้าเป็นแบบด้านขวามือ เป็นการสร้างช่องโดยเรากำหนดชื่อเอง ตอนนี้เราจะได้ช่อง ของ YouTube ขึ้นมาแล้วครับ ในการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ของช่อง ภาพโปรไฟล์ที่จะ แสดงเนี่ยจะมีขนาด 98 คูณ 98 พิกเซล ทาง YouTube แนะนำให้เราใช้ภาพขนาด 800 คูณ 800 พิกเซล ไฟล์ที่สามารถใช้ได้คือไฟล์ JPEG ไฟล์ GIF BMP หรือ PNG ไม่อนุญาตเป็น GIF แบบเคลื่อนไหว และภาพที่ใช้ต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์หรือเป็นภาพโป๊เปลือย คลิกที่รูปโปรไฟล์ คลิกที่ช่องของคุณ คลิกที่ปรับแต่งช่อง คลิกที่อัปโหลดเลือกรูปที่เรามีอยู่ แล้วคลิกปุ่ม Open กด Publish ที่ด้านขวามือด้วย การใส่ภาพแบนเนอร์ของช่องคือสิ่งที่อยู่ด้านบนตรงนี้ ขนาดภาพแบนเนอร์ 2048 คูณ 1,152 พิกเซล ในส่วนของพื้นที่ที่ใช้วางโลโก้ตรงกลาง ขนาดต่ำสุดคือ 1,235 คูณ 338 พิกเซล ตัวแบนเนอร์ทั้งหมดต้องมีขนาดไฟล์รูปไม่เกิน 6 เมก ให้เรากลับไปที่ Channel ของเรา แล้วไปที่ Banner Image อัปโหลด จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Done ครับ จะมีภาพ preview ให้เราดู สิ่งที่เราอัปโหลดไปแล้วจะออกมาประมาณไหน ให้เรากด Publish ที่ด้านขวามือด้วย ให้เราเปลี่ยนไปที่แท็บ Basic Info อย่างแรกเลยก็คือคำอธิบายช่องของเรา สามารถใส่ได้ 1,000 ตัวอักษร ในส่วนของลิงก์ ถ้าเรามีเว็บไซต์หรือมีเพจ Facebook หรือมีเว็บเพจต่างๆ แล้วเราต้องการให้เขาสามารถคลิกเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้ผ่านทาง หน้าปกช่อง Channel YouTube ของเรา ต่อมาด้านล่าง Contact Info ถ้าเราต้องการให้คนที่เข้า Channel ของเราเนี่ยสามารถติดต่อเราได้โดยตรง ให้เราใส่อีเมลลงไปด้านล่าง หรือจะไม่ใส่ก็ได้ ให้ไปที่รูปโปรไฟล์ของเราคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราแล้วไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นหาคำที่เขียนว่าสร้างช่องใหม่ให้ทุกคนตั้งชื่อตามที่ตัวเองคิดเลย วิธีการสลับช่องคลิกที่รูปโปรไฟล์แล้วเลือกสลับบัญชีตัวระบบของ YouTube เนี่ยมันก็จะแจ้งว่าช่องของเราที่สร้างด้วยอีเมลนี้มีทั้งหมดกี่ช่องที่เราสามารถสลับไปได้คลิกที่รูปโปรไฟล์ของเรา เลือกช่องของคุณเราถึงจะกลับมาที่ช่องของเราที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้ ในกรณีถ้าเกิดเราสร้างช่องขึ้นมาแล้ว แล้วเราต้องการลบวิธีการลบเราอยากลบช่องไหนเราต้องไปอยู่ที่ช่องนั้นก่อน วิธีการลบช่องให้เราไปที่ รูปโปรไฟล์ของเราไปที่การตั้งค่าดูเมนูทางด้านซ้ายมือที่เขียนว่าการตั้งค่าขั้นสูงเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าลบช่องคลิกลบช่องหลังจากที่เราคลิกลบช่องแล้วให้เราล็อกอินอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันตัวตนคลิกที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมในบรรทัดที่2ฉันต้องการลบเนื้อหาของฉันออกอย่างถาวรจากนั้นให้ทำเครื่องหมายเพื่อยืนยันการลบคลิก ลบเนื้อหาของฉัน จะมี pop-up ขึ้นมา เวลาที่เราจะลบช่องเราต้องพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อยืนยันในการลบช่อง ถ้าเป็นช่องที่สร้างจากโปรไฟล์ของเราสิ่งที่เราจะพิมพ์ตรงนี้คืออีเมลของเรา แต่ถ้าช่องที่เราต้องการลบเป็น brand account สิ่งที่เราต้องพิมพ์ตรงนี้คือ ชื่อช่องของเรา หลังจากนั้นให้เราคลิกที่ ลบเนื้อหาของฉัน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของการอัปโหลดวิดีโอของเราขึ้นไปบน Channel YouTube ของเราให้ทุกคนคลิกที่ไอคอนวิดีโอไอคอนสร้างด้านบนขวามือให้ทุกคนเลือกอัปโหลดวิดีโอจะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาที่จะใช้ในการอัปโหลดวิดีโอให้เราเลือกไฟล์วิดีโอของเราในระหว่างที่เรารอตัว process วิดีโอในช่องคำอธิบายให้เราใส่คำอธิบายของวิดีโอเราลงไปในส่วนของตัวรูปย่อของวิดีโอเราโดยปกติแล้วหลังจากที่วิดีโอทำการ process เรียบร้อยแล้วตัว Google จะเป็นคนเลือกให้อัตโนมัติแต่ถ้าเราไม่พอใจเราก็สามารถใส่รูปย่อเองได้ แท็กอันนี้เหมือนเป็น keyword ของวิดีโอของเรา สมมุติผู้ใช้หรือผู้ชมที่เข้ามาใน YouTube ต้องการค้นหาวิดีโอที่เขาสนใจตัว YouTube จะเอาในส่วนของชื่อกับแท็กมาค้น เพราะตัว YouTube เนี่ยไม่สามารถดูได้ว่าเนื้อหาในวิดีโอของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร การที่เราจะบอก YouTube ว่าวิดีโอของเรามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เราต้องระบุอย่างแรกเลยก็คือชื่อของวิดีโอให้ตรงกับเนื้อหาของวิดีโอที่เราใส่ไว้ กับ 2 ก็คือแท็กที่ YouTube จะเอาวิดีโอเอาแท็กของเราเนี่ยไปจัดกลุ่มวิดีโอให้ผู้ชมสามารถ ค้นหาเจอได้ง่ายๆ คลิกที่ปุ่ม next อันนี้เป็นในส่วนของส่วนประกอบของวิดีโอของเรา End Screen มีไว้ทำไร End Screen มีไว้ในกรณีที่เราอาจจะเคยเห็นใน YouTube แล้ว พอเราดูไปใกล้ๆจบ มันจะมีขึ้นเป็นวิดีโอแนะนำอันต่อไปเป็นการ์ดอยู่ ตอนนี้เรายังไม่ต้องสร้างในส่วนของ End Screen เราข้ามไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาทำทีหลังได้ ให้เราคลิกปุ่ม Next ส่วนของการแชร์ให้คนอื่นเข้าชม เราสามารถเลือกระดับการแชร์ได้ ถ้าเราต้องการให้คนทั่วไปสามารถเข้าชมวิดีโอที่เราอัปโหลดในช่องของเราได้ ให้เราเลือกเป็น Public จากนั้นคลิกปุ่ม Publish เดี๋ยวมาดูในส่วนของการตั้งค่าวิดีโอที่เราอัปโหลดเข้าไปก่อน ตอนนี้วิดีโอที่เราอัปโหลดเข้าไปเนี่ยสถานะของเราคือเป็น Public คือสาธารณะ แต่ถ้าในกรณีเราต้องการซ่อนวิดีโอนี้ไม่ให้ใครเห็น วิธีการก็คือตรงรูปลูกตาให้เราคลิกเครื่องหมายสามเหลี่ยม เสร็จแล้วให้เราเปลี่ยนสถานะของวิดีโอของเราเป็น private ถ้าเราต้องการเก็บไว้ดูส่วนตัวคนเดียวเลย เราไม่ต้องการให้ใครดูเลย คลิกปุ่ม save ได้เลย แต่ถ้าเราอยากให้เฉพาะบางคนสามารถดูวิดีโอของเราได้ด้วย ให้เราคลิกที่ปุ่มแชร์ private เสร็จแล้วใส่อีเมลของคนที่เราต้องการให้เขาสามารถดูได้เข้าไป แล้วก็คลิกปุ่ม Done จากนั้นก็คลิกปุ่ม Save แล้วถ้าเกิดเราต้องการลบวิดีโอของเราออกจากช่องทำอย่างไร ให้เราคลิกที่วิดีโอที่เราต้องการลบคลิกที่จุด 3 จุดหรือ Option จากนั้นเลือก Delete Forever การสร้าง Playlist ให้ไปเมนูที่ 3 เมนู Playlist ให้ดูทางด้านขวามือจะมีคำที่เขียนว่า New Playlist หรือสร้าง Playlist อยู่ทางด้านขวามือ ให้ทุกคนคลิกที่ New Playlist หลังจากที่เราคลิกคำว่า New Playlist แล้ว มันจะให้เราตั้งชื่อ Playlist ของเรา คลิกที่ปุ่ม Create ด้านล่าง ตอนนี้เราจะได้ Playlist ของเราเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะยังไม่มีวิดีโออะไรอยู่ข้างใน คลิกที่ปุ่มรูปดินสอที่อยู่ด้านหลัง Playlist จากนั้นมันจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมา ไปคลิกที่จุด 3 จุดแล้วคลิกเพิ่มวิดีโอ จากนั้นมันจะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา เป็นหน้าต่างเพิ่มวิดีโอลงใน playlist ให้เราไปคลิกที่แท็บ Your YouTube Video พอเรามาคลิกที่แท็บนี้เราจะเห็นวิดีโอที่เราอัปโหลดไว้ในช่องของเรา ให้เราคลิกเลือกวิดีโอที่เราต้องการเพิ่มไว้ใน playlist ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการสร้าง playlist ขึ้นมา End Screen ก็คือในส่วนของเวลาที่ก่อนวิดีโอที่จะ จบไป มันจะมีในส่วนของวิดีโอหรือ playlist ขึ้นมาแนะนำให้เราคลิกดูต่อได้ หรือถ้าเราดูวิดีโอแล้วเราถูกใจก็สามารถกดที่ตัวโปรไฟล์ของเราเพื่อทำการ Subscribe ช่องนั้นได้ วิธีการสร้าง End Screen กลับมาที่หน้า YouTube Studio ของเรา เราต้องการใส่ End Screen ซึ่งตัว End Screen นี้มันจะฝังอยู่กับวิดีโอของเรา เพราะฉะนั้นให้เราไปที่เมนู Content แล้วเลือกวิดีโอ สักหนึ่งวิดีโอที่เราต้องการใส่ End Screen ตอนท้าย คลิกที่ปุ่มดินสอเข้าไป จากนั้นดูทางด้านขวามือเลื่อนลงมาเห็นปุ่ม End Screen อยู่ทางด้านขวาแบบนี้ แต่ถ้าใครในส่วนผู้เข้าชมเนี่ยระบุว่าวิดีโอนี้สามารถให้เด็กดูได้หรือเหมาะสำหรับเด็กตรง End Screen เนี่ยมันจะไม่ทำงาน มันจะเป็นสีเทา ให้ทุกคน เลือกเป็นวิดีโอนี้ไม่ใช่เหมาะสมสำหรับเด็ก จากนั้นให้ทุกคนคลิกที่ปุ่ม End Screen มันก็จะมี Layout ให้เราเลือกหลายแบบที่เราสามารถจะใส่ได้ ยกตัวอย่างเช่น บาง Layout อาจจะให้เราใส่ 2 วิดีโอ อย่างแรกเลยคือเราจะใส่ในส่วนของวิดีโอก่อน ให้เราคลิกที่ช่องวิดีโอด้านบน option ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกอันแรก ถ้าเราเลือก option แรกตัว YouTube จะไปดึงวิดีโอที่เราอัปโหลดล่าสุดมาใส่ไว้ในช่องนี้ให้ ถ้าเราเลือก option ที่ 2 ตัว YouTube จะเป็นคนตัดสินใจเลือกเองว่าวิดีโอเรื่องไหนที่เหมาะจะมาใส่ในช่องนี้ให้เรา ส่วนอันที่ 3 เราจะเป็นคนเลือกเอง ให้เราเลือกอันที่ 3 ให้เราเป็นคนกำหนดเอง ตอนนี้เราใส่ในส่วนของวิดีโอแล้ว เราจะใส่ playlist ลงไปบ้างในช่องด้านล่าง ให้คลิกที่ช่อง playlist ด้านซ้ายมือ ให้เลือก playlist ที่เราสร้างไว้ จากนั้นให้ทุกคนคลิกปุ่ม save พอเราไปคลิกดูวิดีโอที่เราสร้าง End Screen ไว้ ทุกครั้งเวลาที่วิดีโอนี้เล่นกำลังจะจบ ตัว End Screen ที่เราสร้างไว้ขึ้นมาเนี่ยจะทำงาน แล้วต่อมา สิ่งที่เราจะทำอีกอันก็คือในส่วนของการ์ดก็คือข้อความที่ขึ้นแนะนำการ์ดอันนี้ที่เราจะทำข้อแตกต่างระหว่างการ์ดกับ end screen คือเราจะสั่งให้ข้อความนี้ขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ในวิดีโอของเรา ถ้า end screen เนี่ยมันถูกจำกัดไว้อยู่ที่ด้านท้ายของวิดีโอ แต่ถ้าเป็นในส่วนของการ์ดเนี่ยเราจะสั่งให้มันขึ้นในนาทีที่เท่าไหร่ก็ได้ แต่จะขึ้นเป็นลักษณะของข้อความให้เราคลิก ให้ทุกคนกลับมาอยู่ที่หน้า YouTube Studio เหมือนเดิม แล้วไปที่เมนู Content แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการใส่การ์ดเข้าไป แล้วถามว่าใน1วิดีโอเนี่ยเราสามารถใส่การ์ดได้ทั้งหมด กี่ใบ คำตอบก็คือเราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 4 ใบ ที่ปุ่มการ์ดอยู่ข้างล่างต่อจาก End Screen ทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่าเมื่อกี้ ตอนแรกผมบอกว่ามันใส่ได้ 4 ใบ แต่พอเข้ามาถึงปุ๊บ ทำไมลิงก์เราใส่ ไม่ได้ เราไม่สามารถใส่ลิงก์ได้ เพราะเรายังไม่ได้เป็น YouTube Partner Program อย่างแรกเลยให้ไปที่วิดีโอ เราจะ add card ที่เป็นวิดีโอเข้าไป ให้ทุกคนคลิกปุ่มบวกหลังคำว่าวิดีโอ เลือกวิดีโอที่เราต้องการใส่ในการ์ด ด้านข้างด้านขวาของเราที่เป็นในส่วนของหน้าจอ Preview เวลาที่เราใส่การ์ดเข้าไป มันก็จะมี Preview แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไป เวลาที่เราเล่นวิดีโอนั้นจริงๆ มันจะแสดงอย่างไรด้านขวามือ ทีนี้อย่างที่บอกไปเราจะสั่งให้มันโชว์เวลาไหนก็ได้ หลังจากใส่การ์ดแล้วก็ระบุเวลาเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกปุ่ม save แล้วก็เนื้อหาอันสุดท้ายก็คือการตัดต่อวิดีโอ โปรแกรม YouTube Studio อันนี้เป็นในส่วนให้เรารู้ไว้ แต่ว่าในชีวิตจริงเราอาจจะ ไม่ได้ตัดต่อผ่านตัว YouTube Studio เพราะว่าหนึ่งการตัดแต่ละครั้งของเราเนี่ยมันใช้เวลาในการประมวลผลนานมาก เพราะฉะนั้นเราไปตัดเอาโปรแกรมข้างนอกแล้วมาอัปโหลดใส่จะเร็วกว่า แต่ว่ารู้ไว้ว่ามันสามารถทำได้ นะ อันนี้คือผมตัดให้ดูนะครับ มันบอกว่าระบบอาจใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงในการประมวลผล ผมแค่ตัดส่วนหน้าทิ้งไปแค่ประมาณไม่ถึง 1 นาที แต่มันใช้เวลาประมวลผล 2-3 ชั่วโมงครับ แล้ววิดีโอเนี้ยมีความยาวประมาณ 2 นาที 45 ถ้าเรายิ่งวิดีโอยาวมากขึ้นก็อาจจะใช้เวลามากขึ้นกว่านี้ เพราะฉะนั้น แค่รู้ไว้ว่ามันทำได้ แต่ว่าถ้าจะตัดจริงผมแนะนำว่าไปตัดจากข้างนอกมาดีกว่า